สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับกำลังจะ featuring กับช่องอั่งเปาลำเพลิน Official นะครับผม
ตอนนี้ช่องออกเปายี่สิบเอ็ดคลิปแล้วครับ
ปาด เอาเขาก็ได้ซีหาคลิป
แม่ผมอะไรแล้ว
อันนี้ช่อง อันนี้ช่องช่องอะไรครับช่องช่องเม็กใช่ไหม
ฮะช่องเมก
อันนี้ช่องเม็ก
เออช่องเมก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงเนาะทางบุญ
เป็นจังซี่ล่ะเป็นทำบุญเป็นจังได
คือเป็นบ่สวงยังไงเนาะ
สวงอยู่โอ้ยบอกปานคนกินเหล้าเมายาไปนั่นเถอะ
โอ้ย
นี่จะน้ำ เสือแบนนี่นี่
อะ
เสือแบนนี่นี่
แบนไหน
แบนไม่ยโอ
แบนฮะ
ดักเสือแล้วมาใส่
โอ้ยเนาะ
อาจารย์โอ
หวย
บ่เคลื่อนเด้อเสือตอนนี้บ่เคลื่อน
หวยเพื่อนก็ได้ โอ้ย
ที่มาเจอกันเนาะ
สิบแปดเจอกัน
เจอกันน่ะ
สิบแปดเจอกัน
แก่บ่แก่บ่ใส่ใส่ใส่เกงใน
อ่า
นี่คือบอก
สิบห้าเจอกันมันวะ
จะมาเจอกัน
วันที่สิบห้าเรามีงานที่ไหนครับ
โอ้ยแบนหมด
ฮะ
ฮะ
สิบห้าเรามีงานที่ไหนครับพี่หมวยครับ
ร้านเฮียตุ้ย
ร้านเฮียตุ้ย
บ้านแพงมันเลย
บ้านแพงจังได ติดขอนแก่นพุ่น
ทาพระทาพระ
เออท่าพระพุ่น ร้านเฮียตุ้ยท่าพระ
ลืมลืม
วันที่สิบห้า สวัสดีครับพี่
มีเงินสูงกูก็จองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เอื้อยเอื้อยเอื้อยมันชื่อหยังก่อน
ก็เป็นแอดมินจ้ะ
บอกครับเอื้อย
ก็คือพี่จอย
โอ้พี่จอยโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงพี่จอย
ไปเข้าไปเรื่อยๆนะครับขึ้นรถขายโอ
อาวีเดินทางไปบอกเพื่อนนะครับไปเจอกันพรุ่งนี้ที่งานลูกเดินทางปลอดภัย
สวัสดีครับ สวัสดีน้องชมพู่ด้วยแล้วกันนะครับ
ไปแล้วมาเนี่ย ไปแล้วมาเนี่ย เดินทางปลอดภัยเด้อ
อ๋อ ครับผม
อย่าไปจับดากเจ้าอยู่
โอ้
เจ้าอยู่ไปฉีดดากมา เจ้าอยู่ไปฉีดดากมา
ไปใส่บาเนีย
ครับ นี่ครับหลังจากซ้อมเสร็จอาจารย์ดนตรีพักกินข้าวนะครับผม อาจารย์ดนตรีพักกินข้าว เราก็จะ ถ่ายไปให้พี่น้องเมืองเรื่อยๆนะครับอาจารย์ดนตรีกำลังพักกินข้าวนะครับพักผ่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยแล้วกันนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งนะครับบรรยากาศพี่น้องเนาะ
ผมค่ารถแน่
นี่ อันไหนเนาะบัดนี้
แม่บ่ยอม จกปิ้นทงส่งปิ้นทงส่งสู่แล้ววันนี้
ตามหาไม่เจอโอ้น้องเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวรอเสด็จแบนซ่อมนะ
ครับผมอยู่อยู่พี่น้องอยู่ปืนเอ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวครับ พี่น้อง พวกกำลังใจเลยครับ
ครับ
ไม่มีขาตั้ง
เล่นพอกันอยู่โรงเล่าเสียงจันทร์พระรามสอง ช้างหายหน้าหายตาเลย
เพชรพลอยเพชรพลอย
จุงพระจุงพระ
เอาละครับผมพี่น้อง เดี๋ยวอัดเบิ่งอีกเจอหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟลุ๊คลำเพลินออฟฟลุ๊ค พงศธรลำเพลิน Official ด้วยด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพี่ช้างสวัสดีครับ โอ้เล็บสวยอ่ะพี่ช้าง
แมนไอเป็นเขียวนะที่มันเป็นเขียวสายชาติแบบ แม่แม่แบบธรรมดา แม่แบบเป็นเขี้ยวแหละ
ไปแล้วครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ